สวัสดีครับผม เจอกันอยู่บ้านสวนพี่สมรครับวันนี้ พี่สมรเลี้ยงปลาดุกไว้ก็เลยสิมาเอาไปปิ้งกันสดๆนะครับ วันนี้ใส่ไงทำไรแล้วครับ
ย่าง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 ้
โอ เพราะมันเป็นหนองธรรมชาติเลยครับติดทงหน้าผมน้ำเพิ่มๆแถวนี้เป็นค่ำนะครับ ปลาดุกมันเลยเป็นสีแบบคือจังปลาดุกกัน บ่ได้เลี้ยงเลยปลาดุกหน้าเลย ปล่อยโดนมาได้ครับนี่
2 เดือนครึ่ง
2 เดือนครึ่ง น้อยปานใดตอนออกมา
นี่ก็ไม่ปล่อยอย่างละ
นิ้วก้อย เบิดแล้วมันมีการตีงการอิหยังเลยเว้ย เอาไปขายหลายปานใดแล้วครับนี่
มัน200 กิโลนี่
ตอนออกมาจากตัววะที่นี่พันบ่
1,100
เดาถึกเลย โอ้เยอะอยู่ครับผม นะชมครับ
บ่ได้ดึงเลยผมเอาบ่ได้
โอ้ยอันไปน้าสาผมพักอีโตบเฮียเบิด
ตักยากนะ
ใส่เดียวกันเบิดเลยโอ้ยถุงปนเขาแล้วนี่ คือปลาดุกหน้าเลย เออ มันอยู่น้ำหน้าครับไปขายตลาดนี่คนมากเลยปลาดุกแบบนี้ครับ เขาเป็นปลาดุกหยังสิอุยอยู่บ่ บิ๊กอุยอยู่บ่
อุ้ย
ลูกตัดเสียกับมีเด้ <laughs> ใส่มินิอยู่เนาะ
ง่าย
มีแต่หัวบ่ยังปิ่งนี่
บ่แล้ว
ว่าละ มาถึงแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับผม น้ำฝนบ่ครับนี่
น้ำฝนน้ำฝนน้ำฝนน้ำ
น้ำฝนครับผม โอ้พออีกยังครับนี่
ปลาลำอินทผลัม
งามเถอะนี่ อินทผลัมเราใครสนใจพันธุ์ก็สุดยอดเด้อครับนี่
น้ำตาจะหล่นคิดถึงคนรักเดิม
กินคือบ่กินดิบมื้อนี่ คนละพันบ่
คนละพัน
คนละพันนะครับมื้อนี้หาขี้ข้าวโพดก่อนครับมื้อนี้
การต้มไก่ต้องฟันคอมันก่อน
อ่านข้อก่อนบ่
ฟันคอ ผ่าหัว
นี่แหละ
บ่ได้เลี้ยงบ่ได้เจียอาหารใหญ่เอง
ครับ
ไก่บ่ได้ดาวอังคาร
เอาแบบมีเก็บใส่หลอมเถียงได้เลยเด้อผักหลายๆอย่างนะครับเด้อมื้อนี้ พี่โอเล่ได้สดน้ำพร้อมมื้อนี้มีเพิ่มมาผู้หนึงครับแต่ก่อนนี่ก็พี่หมอน2คนเว้ย ขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ได้แซ่บๆกัน ยังมีหมู ขาดแต่ปลาแอดตัวนี้ โอ้ขาดแต่
แอดปลาใหญ่
ขาดแต่ ขาใหญ่หมู
ไปหาป่าอยู่
ครับผม โอ้สับเซียนพร้อมจังซี่แหละยามสุกมันบานให้ได้เนื้อมันนี่ แม่นไก่บ้านแท้ไว้นี่
ของแท้เลยแก่นโคโล
บ่ต้องห่วงแม่นน้ำแข็งมันสิบ่
ไก่บ้านนี่
<laughs> โอเคครับผม
นี่เย็นแน่
นี่ครับ
ไก่ป่า มันอยู่หน้าเลย
มันแข็งครับผมแต่บอกเลยว่าไก่บ้านแท้ครับเพราะแม่ซื้อมานี่เพิ่นสิซื้อไก่ ธรรมดามากินครับเพิ่นซื้อไก่บ้านอย่างเดียว ในขาตลาดต้องกินแล้วแซ่บๆสีเหลืองตัวนี้ไอ้นี่ ปักได้หน่อยก็เหลืองตัวนี้
บ่กิน
โอเคครับผม
บ่กินดิบ
ได้หากับอาย อยากยืนให้โอกาส
น้ำฮ้อนเอาลง เออต้อง
พอดีได้ปลาซิวมาฝากครับผม
ต้น ที่เขียนที่สุรินทร์บุรีรัมย์สุรินทร์
ไว้ไทยมก
อีกช่องหนึงเฮ็ดอาหารเชฟ
ตามพริกใส่ผมครับผมพริกสดๆอ๋อ
ใส่พริกสดเลย
ใส่พริกด้วย
ใส่เกลือเข้าไป
ครับเกลือครับประเทศนี้
เกลือ
ครับพี่หนึ่งพุ่นละ ชูรสลงไปแล้ว
ให้ปลาแดกน้ำบ่
ใส่แห้งแซ่บแล้วไอ้ มาครับขอบคุณพี่โอเลครับผมหูย่างให้ด้วยแต่พันธุ์สีเหลืองนี่มันที่กินดิบบ่แซ่บสู่พันธุ์สีม่วงที่ผมกินรอบเมื่อกี้นะครับ
แซ่บหรือบ่
มา
ใส่หยังนี่แซ่บ
แม่ได้อีกยังครับนะ
เอียงกันเนี่ยข้างนอกบ่
อ๋อเพิ่มความนัวนะครับนี่ขอบคุณครับ อ๋อ มีแม่บ้านดูแลซอยความหมอนี่รับรองสุดยอด
นี่ดีอ่ะ
ข้าวโพดปลูกเองไม่ไหมน้ำสวนที่เขาปลูกมันปลูกอ้อยมันแจ่บมาเลยครับผม
ตุ่มใส่หน่อยตุ่มใส่หน่อย
ใส่รสดีเข้าไปแล้ว
มันสดหวาน
อ๋อใช่ไหมใช่ไหม
จากไร่
มะขามบ่
รวมสมครับผมต้องใส่สมน้อย มีดอกกระเจี๊ยบไว้
บัว เจี๊ยบท่านมีดอกเลย
<laughs> มีใบมะขามบ่ท่าน ใบแซ่บกว่าหมากแล้วผมบอกให้
บัว ใบคำโอ้มีมันแก่แล้ว
โอเค
คนไหนตัวเที่ยง
มาครับแจ่วกินกับต้มไก่ครับผม น่ากินมากเลย
ถึงแล้วจะว่า
เตรียมน้ำซุปครับประเทศนี้แจ่ว โอ้ถอนยาวเกิน
ตำแบบนี้
แบบไหนครับ
พี่มอนว่ากินข้ามใหญ่
ครั้งแรกครับผม
นี่คือ
ตอนลงทัวร์เหย้าวันนี้เอารอเบิ่งสิเป็นแนวใดแต่ว่าได้ต่ำละมุนคือ
เชฟอีสาน
ตำพ่อปีปีบ่ตำพ่อปีปี
เอา <laughs> ลาครับได้อยู่สันตำพ่อไปปี
แซ่บ ตำพ่อปีปี
ตำละมุนก็ยังแบบคือตำใบมะขามอ่อนนี่มันก็
ปีปีเนี่ยตำมุนมันบ่แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บ
เนี่ยครับ บางคนว่าในบอกมาบ่นัวเด้ว่าซั่นตำละมุนอยู่หั่น
กูแก้วไหมเดี๋ยวลงไปกินไปเก็บเห็ดก็ไปลักไปเห็ดเขาเนาะโอ้เห็ดนี่
ท่าตักท่าต่ำนะนักแน่นดีมากเลย
มันเบื่อเด่นข่อยจะไปจัดการมันคนที่ตายของเมิด
เฮ็ดมาแต่ในบ้านเลย
มาครับได้ลองปลาแดกทางนี้นัวแน่นอน
อ่านี่
ครับ
ใช้ตอนใดไว้ใช้ตอนใดบ่
อยู่แถวอัน
ตุนไปก่อนได้รอต่ำทั่วแล้วว่ามันจังสิเปื่อยดี แต่ไก่อ่อนอยู่แล้วบ่ต้องห่วงเพราะแต่มันสุกแซ่บเลย
ไก่หยังคือบ่มีตับ
พ่อมันตายแล้วไหม
มีแต่หัว
โอ้ตามครับที่นี่กรอบบักนาวแค่นั้นครับขาดมะเขือเทศมาแต่บ้าน
ไก่บ่มีตับ เออเป็นกินยังไง
แล้วฝรั่งเขาปลูกมะเขือเทศไว้ด้วยอยู่สวนตรงนี้มะเขือเทศเด้ เพราะเขาจะกินซอสมะเขือเทศเด้ฝรั่ง กินดิบก็ได้เด้
กินก็เสร็จก่อน
ตอนยาวเกิน
พูดเงา
เห็นไหน
มันเป็น มันขันเป็นแก๊บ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 สิแปลกๆนะ
<laughs> ตอนยาวมากโอเคเยี่ยมครับผม แม่กำลังเห็ด
แซ่บเลยล่ะ
แนวเกี่ยวหมูอยู่ครับ หมูตัวน่ารักกันครับผม
แม่น
ชื่อยังเกาะ
พิงกี้
พิงกี้นะครับผม
แซ่บเลยเออ
พิงกี้กับหมอ
เฮ็ดอาหารให้กินอย่างดีเลย นะเรียบร้อยครับตำถั่วเดี๋ยวเราชิมกันเลยตักเลยครับผม ไปสดกันครับวันที่นี้ ถั่วตอนเงาครับผม
เงากับแกบแปลก
ตามสูตรพี่สมรครับผม บ้านสวน
ๆเรียกพกก่อน
นะครับ4,000บ่
ที่
โอเคครับผมเดี๋ยวไปซิมกันครับกับต้มไก่มื้อนี้มาสิปิ้งปลาดุกกับบ่ปิ้งครับผมเพราะว่าเอาไปปล่อยให้มันใหญ่ก่อนครับผมแต่เอาไปขายตลาดคนชอบเลยครับมันเป็นแบบน้ำมันดีครับอยู่นี่มันคือจังปลาดุกน้ำทงนาเลย แต่ตอนนี้มันเริ่มออกลายเสียแล้วบ่คือทงนาแล้วตอนนี้
จุดไฟอยู่บ่
น้องน้ำมันกัดลวกมือได้นั่น เรียบร้อยครับผมสวัสดีครับมาครับสวนพี่สมรมื้อนี้ครับผม โอเล่ครับผม โอเล่นี่ต้องแบบคน อยู่ใน สังคมแบบ ผู้ใหญ่ครับผมมันเป็นนายกอบตไป
เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่
เทศบาล
เทศบาล
ข้าราชการ เป็นลูกจ้างข้าราชการ
อ่ะกินน้ำกันครับมื้อนี้แซ่บๆที่ห้องมื้อนี้นะครับเบิ่งออก
เวียนสิ
เขาธนูบ่นี่
สูตรนี้แซ่บแม่นครับผมฮ้อนบ่ได้ลองมันลวกมือเด้อ ผมว่าแล้วเอาเลยครับ
เขาห้องกับห้องกันบ่นี่
ยังผักยังก็ยังเขียวงามทีนี่
ตัดไปก่อน
มาผมตักมาชิมเรื่อยๆครับผมต้มไปเรื่อย
แต่ว่าบ่ฮ้อนกันเด้
ๆจัดจานในยานนี้ดี
ใจเย็นกัน
เออให้แน่
ถึงเมื่อไหร่เอา
ฟังเสียงเหรอยิ้มเหรอเนี่ย แซ่บ
แซ่บครับ
ซุ่มอันบักทั่วซุ่มตำเงี้ยวๆนี่บ่ธรรมดาเด้มันเป็นกับแจ่มมันเป็นกับแจ่มเปียกนะ
ที่เด็ดตำบักทั่วเหย้าครับผม
ตำทั่วเงี้ยว ตำ
โอเคเบิ่งว่าเหย้าขนาดไหน ตอนยังไม่เหย้าพอ ตำบักทั่วเหย้า
ของปลอมตัวนี้
ตำทั่วเผ็ด
ไม่ลิกี้ก็ได้บ่
ตำทั่วเผ็ดกับอัน ต้มไก่มันสิกัน
โอ้ตำแซ่บเด้นี่
แซ่บมาก
ตำแซ่บเด้อพี่หมอนฝีมือ
เป็นในน้ำต้มไก่
พอมันสั่วแบบ นิ่มๆเลย
นิ่ม เกียดแบบนิ่มเล่นบ่
เดี๋ยวมาลองแจ่วไปที่นี่จำแจ่วความเป็นเขากันเรื่อง ยาวไปดีครับผม แจ่วขมตัวนี้ บอกมันนัวพอดีมากเลย
คมตัวนี้ใส่ยังบ่
แซ่บมากเลยแต่บรรยากาศได้ดีขอบคุณครับผม อ๋อควัน จิ้มแจ่วที่นี่ สุดยอดฝีมือดีมาก จะเป็นร่อง แม่แล้วอยู่ แม่แล้วเห็นนิ่มก็นี่อีกหน่อย ชอบแบบหมกทั่วนี่สุดยอดเลย
จะตำแดกตำแดกตำแดกบ่แซ่บส่วน
เรียกบ้างเลย แม่งครับ
ตำแดกบ่แซ่บ
หวานแบบ แซ่บครับเนี่ย ผัดแต่บะหมี่ ปิ้งป่าครับผมตัวหน่อยแล้วจะไปปล่อยครับแต่มันสุดยอดมากเลยจากมะเขือครับ ต้มไก่เลย เราว่าอีตูกหน่อยประเทศนี้ แม่นไหวนี่
ไว้จู
เห็นเครื่องในแล้วเอาอยู่บ่ ขดใส่มันด้วยนี่
นะครับ
<laughs> อ๋อสิโอเล่เลยเนาะนี่ขดใส่มันได้นี่ หยอกหยอกไอ้มันครับผม สุดยอด เขาต้มได้มันสิแบบเนื้อมันสิออกมาแบบนี่ครับสับได้เก่งเลยจริง กระดูกมุนๆแตกๆไม่ต้องทุบยากเลยพอมีดบ่เขา <laughs> เนื้อไหม สุดยอดเนาะ ไอ้จิ้มเนื้อมันมาที่นี่
โอ้
จิ้มเนื้อมัน
สดน้ำเดี๋ยวน้ำโอ้ยปงหมอไปปงหมอนี่มันสิโบกน้ำบกหมด ปงหมอปงหมอปงหมอโอ้ยสิได้น้ำ
แซ่บเลย
สิได้น้ำสิได้น้ำ
เนื้อมัน
ปงหมอไว้
เอาคือบางครับผม แซ่บมาก แบบ
เป็นไงสูตรเงา
เนาะไม่หย่ำคือ
แปลก
จำแจ่วไปที่นี่ กินเนื้อไปที่นี่ นะครับส่งถ่ายแบบ แซ่บๆคำขึ้นนี่ครับผมเดี๋ยวเจอกันครับแบบบรรยากาศบ้านพีเพิ่นเรื่อยๆครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังมีพันธุ์ใหม่ที่แบบน่าสนใจ
ค่ำคืน กับบรรยากาศ ชิลๆสบายๆ ขาไก่ เดี๋ยวนี้จะหาคนแต่ว่าแซ่บ
เดี๋ยวก็บ่ตัดให้มันเร็วนี่
โอ้ยประตัดกระเป๋าเนาะ ย่านบดนั่น